มาลุงยุนสวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่น Family มาแล้วครับพี่น้อง
มาแล้วครับ มา
มาแล้วเด้อ
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเนาะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
แรงแล้วเนาะ มาเจ้ากินแหนงครับไม่แรงกินไหน
นี่ ใช่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
วันนี้มาแล้ว เอฟ ซี ที่ตามมาจากช่องครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นวันนี้เราจะทำลาบป่าสู่ช่างขวัญแล้วก็จะมีไส้หวานดู อันนี้ไส้อ่อนไส้หวานจริงๆแล้วเนี่ยไปแย่งของพี่นิดร้าน เกาเหลาเลือดหมูบ้านเรามาแล้วเนี่ยปยาเขาแอบขายให้ มันจะหวานมากกินกับน้ำจิ้มเหมาะแต่ว่าจะลาบป่าสู้ก่อนอย่างแรก
เราต้มก่อน
ต้มต้มเดี๋ยวเอาแน่มันต้มเลย
โอเค
แล้วผมจะลาบป่า ลาบปลากด ลาบดิบเคยกินไหมปลากดลาบดิบดิบ นี่ ลุงลุงยุนเคยลาบว่าปลาก้น
โอ้ลาบ
ลาบมันเหรอ
โอ้หัวใหญ่ลาบอ่ะ
นี่นี่ไหนนะครับนี่ลาบนี่
เอาเอาลาบเอาหนังออกแต่ตัวใหญ่นะ
ตัวน้อยเหรอ
ตัวน้อยบ่ออกอ่ะได้เลย
ตัวน้อยมาออกเนาะ
ลาไปเลยเนาะ
อืม นี่
มันเอาตัวน้อย
นี่เนื้อดูเนื้อปลากดในเวลาลาบหม้อครับนี่ลาบลาบดิบนะ ลาบดิบปลากดนะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งทำนะเขาทำกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วในสูตรสูตรนี้
ปลา
โอ้มาทำเหมือนแล้ว
ขนาดลุงยุนคนอีสานยังมากินลาบเหนือเฮ้ย เดี๋ยวลุงเด่นทำปากแป๊บนึง แล่เนื้อให้ดูว่าเนื้อมันเป็นยังไง แล้วเอาเนื้อมันอย่างนี้เลยถ้ามันมีไม่เยอะก็ไม่ต้องเอาหนังออกก็ได้มันลาบด้วยกันมันก็ดุบๆไปด้วยกันหมดนะครับ แล้วก็เอาโครงมันเนี่ยต้มเป็นน้ำซุป ซุปมันนี่ไม่ต้องเอาหนังออกก็ได้นี่ได้ประมาณนี้เนื้อมัน ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆปลาคังปลาข้าวสูตรนี้กับหม้อครับ
ระวังมือนะ
อืม เลยเอาแต่เนื้อหน่อยๆเนี่ย
โอเค
แค่นี้แหละ
โอ้เนื้อปลาเหลืองเลยนะ
เนื้อปลามันจะเหลืองครับเนื้อปลากดเนี่ย ปลากดเหลือง สูตรดิบๆนะครับลาบลาบสูตรนี้
แต่เยอะอยู่ล่ะ
เนี่ยก็จะ มันมีเครื่องมีด้วยมันก็จะได้พอประมาณแหละ จริงๆถ้าเป็นปลาข้าวนะกระเหมาะ เป็นปลาข้าวปลาอะไรเนี่ยก็จะเนื้อนุ่ม เดี๋ยวผู้จัดการไปหานี่ให้หน่อยใช่ไหมใบใบใบมัน ใบฝรั่งยอดอ่อนอ่ะ
อืม ได้ได้ได้
ไปหายอดอ่อน
นี่เด้เด้เด้อยู่ข้างน้ำ <laughs> ข้างบ้านนี่
เออพอดีเลยเออพอดีเลยพอดีเอามาเอามาเลยเดี๋ยวมาลาบ มาลาบใส่กับเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวลองไฟไปเก็บใบให้
โอ้ยผู้จัดการไปเอาใบอันนี้ให้
มันเป็นอย่างมันแก่ป่ะ
เอ
เอา
นี่สูตรสูตรเด็ด ต้องใส่ใบ วันนี้ไม่ต้องเอาหนังออกครับเพราะมันตัวเล็ก ใช้มีดคมๆลาบแล้วก็ลาบใบฝรั่งใส่ไปด้วย
เออ เพื่ออะไรเนี่ยใส่ใบเนี่ยมันเหนียวเหรอ
ไม่ใบพวกนี้มันมีรสนิดเป็นฝาด คนคนเฒ่าผู้แก่โบราณเขาบอกเวลาเรากิน กินปลาดิบเนี่ยมันก็อาจจะท้องไส้ไม่ค่อยจะดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็เอา ใบฝรั่งเขามีก็มีความฝาดมันก็ทำให้ท้องไม่เสียหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นภูมิปัญญา ลาบซูนี่เหมาะพี่น้องเดี๋ยวลองต้องรอดูนะ เดี๋ยวให้ผู้จัดการ ทำหมี่ด้วย คั่วหมี่ช่างขวัญก็จะทำกับข้าวเดี๋ยวไปเอาหม้อมาใบหนึ่งเอาข่าตะไคร้มาเดี๋ยวเราจะต้มอันนี้เป็นน้ำซุปอีก เรามีไส้หมูนั่งกินกันเดี๋ยวเสียวัด น้องมนต์อาจจะตามมาครับ โอ้นี่ลาบเนียนๆครับเห็นไหมสีของ เนื้อปลามันก็จะ เหมาะ เหนียวนะครับลาบปลาปลากด ต้อง ตอนเย็นๆมาเสียงอย่างนี้มันม่วนหูดีเนาะ กินครับ ใส่พริกลาบลุงเด่นเลยสูตรนี้รับประกันความแซ่บนัว โอ้นี่ไส้หวานอันนี้หวานจริงบางคนเขาซื้อไม่เป็นมันจะขมนะครับอันนี้หวานแน่นอนนะไส้หวาน นี่บิด แซ่บเมนูนี่นะ ผู้จัดการซอยลาบก็ได้ที่ละเดี๋ยวเราก็จะ กินไส้เดี๋ยวทำจิ้มเจียวจังหน่อยเนาะยายบีบเนาะเฮ็ดเฮ็ดจิ้มเจียว ส้มๆเปรี้ยวๆอ่า วันนี้ไฟระบบไฟมาเต็มแล้วนะครับพี่น้องดูนี่โอ้
ขั้วมันคือขาดว่าแหวนมา
เขาบอกไฟสายไฟมันขาด <laughs> เดี๋ยวให้เดี๋ยวพี่ร้านเขลังนครเขาจะมาทำให้นี่ข้างบนก็มีไฟอย่างนี้ครับ อ่าระบบแสงสีเรามาเต็มแล้วไฟฟ้ามานะครับวันนี้ ห้องน้ำก็ใกล้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวรอเคลียร์บางอย่าง อืม นี่เดี๋ยวให้ต้องให้พี่เขลังนครทำป้ายแม่สายมาเที่ยวหาก่อน เพราะแกเอาให้ฟรีมานี่เป็นบาร์เรา แต่ว่ามันขาดนะครับเดี๋ยวแกคงจะดูคลิปโรงเรียนอยู่แหละแล้วก็บนนี้ก็ติดไฟสี warm เดี๋ยวจะมีไฟเส้นมาอยู่ใต้นี้ใต้ราวนี้กลางคืนนี้ก็จะเป็นสีฟ้าสีเขียวแล้วแต่ชอบ แล้วนี่ก็เดี๋ยวเอาเลกเกอร์อะไรมาทาให้มันนี่หน่อย บรรยากาศตอนนี้จะหน่อยเนี่ยมันเป็นยังไงไส้หวานนี่
ใส่หวาน
หวานอีหลีบอ นี่ตอนเย็นๆครับพี่น้องอืม ถ้าเอาไปย่างอีกที่ก็แห้งแซ่บด้วยครับนี่แต่ว่ามันก็จะหลายขั้นตอนโพด <laughs> มันจะหลายขั้นตอนเกิน เวลาไปซื้อต้องรู้ต้องรู้จักว่าร้านไหนเขาขายไส้หวานนะครับบางทีถ้าไม่ถ้ามันไม่หวานมันจะขม ถ้านี่จะเป็นไส้หวานนี่ที่เขาเอาทำนี่นี่ข้างในมันจะขาวๆอย่างนี้ครับที่เขาเอาทำ เกาเหลาเลือดหมูเนี่ยผมไปแย่งซื้อเข้ามานั่นเนี่ย ใช้เส้นสายนิดหน่อย <laughs> ปะยาบอกปะยาขอขอพวงหนึ่งที่จริงมันของเจนิดนะเนี่ยเจนิดก็เขาก็สั่งทุกวัน เดี๋ยวผมขอชิมหน่อยนะว่ามันมันเหนียวหรือยังเออมันเปิดหรือยังถ้ามันเปิดเดี๋ยวผมจะทำน้ำจิ้มให้ชิมชิมดูครับ อืมเหนียวหน่อยนึงดู
เหนียวหน่อย
แต่ว่าเคี้ยวๆแล้วก็มาดูเนาะ อืมแต่หวานอีหลีครับ งั้นผมชิมบ้าง
ลองดูสิ
อืม หวานปะ หวานมันจะเป็นจังซี่แหละแต่มันต้องต้มนะ
นุ่มใน
ต้มต้มต้มอีกนิดนึง อืมแซ่บครับพี่น้อง ทำน้ำจิ้มแจ่วให้เปรี้ยวๆนะ แซ่บ ใส่หอมแดงใส่ต้นหอมเข้าไป โอ้น้ำจิ้มแจ่วเธอ ชีฝรั่งอ่ะให้ผู้จัดการเขาลองชิมดูหน่อย
จิ้มใส่
จิ้มน้ำจิ้มไส้ลวกครับไส้หวาน
มาเถอะค่ะวันนี้
อืม
<laughs>
ไส้หวาน
คนเฮ็ดบ่ได้กินคนเฮ็ด <laughs> บ่เฮ็ดได้กินก่อน
เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
อืม พริกหอมหอมมะแขวน
ไส้หวาน ช่องก่อนมีน้ำเหรอครับตรงนั้นมีน้ำไหม ครับ เอาใส่ให้ผมหน่อยใส่ไส้ให้ผมหน่อย
อืมได้ได้ได้เยอะหั่นไปให้ช่างกิน
อืม เนี่ยไอพี่ชิมหน่อยคำหนึ่งชิมน้ำจิ้มเฉยว่าน้ำจิ้มได้ยังอ่ะ
อืม
อืม
ทำไมไม่หันกล้องไว้นู่น
กล้องเป็นอะไรไม่รู้กล้องมันกลับไปทันจากน้ำปลาเหรอ
ว้า
เฮ้ยใส่ใส่มะนาวนิดนึง
จากน้ำปลา
ใส่มะนาวนิดนึงมันจะเปรี้ยวๆหน่อยอร่อย ใส่มะนาวนิดนึงลูกนึงเราได้เลยอันนี้ก็ปลากด เอาโครงนี่ครับต้มสด สดก็กินต้มหัวปลาแล้วก็เนื้อปลาได้เรียบร้อยแล้ว
ลุงเด่นชอบกินเปรี้ยวเนาะเอาอีกแค่นึงเดี๋ยวจะเอาไปให้สร้างแล้ว
อืม ลาบลาบปลากดกันไปเนาะ ลาบปลาดิบๆนะครับแต่ว่าเครื่องมีเราจะสุกทุกอย่างนะครับพวกนี้จะไปมีให้หมด
พอพอพอ
มีเนื้อแพะด้วยทุ่งของแท้นะช่างขวัญก็จะทำเมนูนะครับ ช่างขวัญจะทำกับข้าวให้ช่างอันนี้น้องฝ้ายก็จะต้มหัวปลาต้มโครงมันอันนี้สดแล้วเอาน้ำซุปเนี่ยไปทำลาบได้เลย
คืออ่ะให้มันเดือดเองเนาะ
เออต้มส้มครับต้มส้มๆเปรี้ยวๆอืม
อ่ะก็ลงจักหน่อยกัน
พอแล้วพอแล้วพอคนมัน พอใจเตาถ่าน โอ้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  อย่าดีนะยังไม่ได้ใส่ปูอ่ะ เออดีอันนี้ เนี่ย บรรยากาศแบบบ้านๆนะไฟก็สว่างสวยดีอ่า ผู้จัดการเขาล้างผักล้างอะไรหน่อยหนึ่ง
มีน้ำประปานี่ไม่ได้หนูมาแตะใส่
พอจะจิตเอาอย่างมาให้เนาะพี่น้องเบิง ปาโท
ย่างว่าพร้อม
โอ้
จักบาทอะยี่จิต
ว่าเอาให้หลาน
โอ
โอ้ขอบคุ้ณค่ะ
กินจะน้ำหลานเลย
เออกินน้ำกันนี่ละ
โอ้เฮ็ดจังไรเอานี่พอจะจิตนี่ พี่กราฟบอกเอาให้อย่างกินดีวะ
ย่างมั่งสี่ก็สิบ่
ออมเนาะ
มื้ออื่นออมซื้อตะกี้กิน
อืม อืมเนื้อจากจิตแล้วมาออมมากินพี่น้องโอ้ตัวบักใหญ่เธอเธอดูดิ
เอามาให้พ่อ
บาทใหญ่มากเธอเธอ
ย่าน
เธอไหนขอถ่ายรูปหน่อยโอ้ เอาอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง เออเออพี่น้องเอ๋ย ตัวบักใหญ่เนาะ
ตุนว่าย่านเว้ย
เออหนูพุกไหมหนูนา ย่างเรียบร้อยเนี่ยเอาไปทำได้หลายเมนู
โอ้แต่กี้แล้วเฮ็ดดีแท้
อืม
ย่างมาพร้อม
กำลังซอยใส่หวานใส่แซ่บ
ดำ อ่ะเอาเลย
ใส่ว่ากินก็มากินเด้อ
ใส่แสบเนาะ
กินน้ำกันเออ
ใส่แซ่บ
ใส่แสบ
ใส่แซ่บใส่แซ่บหลายๆโอ้คำใหญ่ๆหน่อย
เออ
อันนี้อันนี้เป็นสำเนียงคนร้อยเอ็ดอีดี
เออ
ว่าแม่นมันผสม
ป่ะ มันผสมบ่มันคือแปลงแปลงหูไหม
อืมเอาซอยใหญ่ๆหน่อย
เออ
คือสิแซ่บอยู่นี่
จังหวะจังไหนคนร้อยเอ็ดจังไหนสำน้ำสำน้ำเสียง
อันนี้
อ่ะ
นะเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันกินน้ำกัน
ฝนบ่ผาเปียก
ฮะ
ฝนจะบ่ผาเปียกเบิดเด้
โอ้ยซ้ำนี่ไม่กับเบิร์ดได้ไงไปซื้อสามรอบพอดีซื้อไปซื้อไม่มือสองมาใส่อีกดิ ไปเบิ้งบ่
ติ
สิไปเบิ้งบ่
เออ เออไปสิไปอยู่
เก้าสิบห้าปีแล้วเด้
เออ
ไปทางไหน มา มีไงไปเบิ่งมีไงอาชีพบ่มัก จักว่าเฮ็ดอีหยัง
มัน มันโล่ง
โล่งๆเออ ไปเบิ่งเฮียนอีฝ้ายแน่มันเป็นจังไดเฮียนอีฝ้ายนะ เฮียนจังไดวะมันคือเฮ็ดเฮียนจังไดมันคือบ่มีฝาแอม
ฝนกระสาดใส่ตัวติ
ฝนก็สาดใส่ด้วยนี่ ไปเบิ่งดู เดี๋ยวพาไปไงไปเบิ่ง
เป็นหยังก็คือยังปวดแค่ขานี่
หึ
คือปวดแท้ติ
คือปวดแต่ขานี่นะ
ขา
ถอดเอาบ่ไปไงเปลี่ยนบ่เปลี่ยนขาบ่ เปลี่ยนอะไร
ไปเปลี่ยนขา
ไปเปลี่ยนค่ะ
ไม่มื้อนี้เสียไปไว้ใส่โน่นนี่
บอกมันเป็นมิตรไม่เซ็ตซื่อๆ ไปเบิ่งดู
เนี่ยมื้อนี้
อืม
มาต้มมาต้มไง
อืม
ฉลาดโปนบ่
เออสิถมดินอยู่ถมหินเอาหินมาใส่อยู่
เออ
โอ้เอาถมดินเนาะ
เออ
ถมหินถมหิน
โอ้ถมดิน
เออ
สวมต้นน่ะ
เออสวมนั่นสวมสวมตัวนั้น
เออ
สวมเออ
บ้านตากอากาศ
เออ มันจะถมได้เหรียญน่ะมันบ่เพียง
เออ
มื้อนี้เพียงบ่ให้บักหลากขนเหมันเพื่อนน่ะ
อืม อันนี้จะไว้จุดปีใหม่
ฮะ
เอาไว้จุดปีใหม่ย่างหมู
บักลาล่ะสิมาเฮ็ดให้ไม่ไง
สิหั่นหมู บักลาบักลานี่คือดาลีนะ
อันนั้นถมดินนี่เลยมันจะบ่เพียงกันนะ
อืม ได้อยู่เดี๋ยวก็ซอยกันขนนั่นแหละ
ฮะ
เดี๋ยวจะขนไปทางเทิงอีกจักหน่อยนึง
มันจะบ่เพียงกันนะ
แต่บักลาไม่ไงล่ะมาเฮ็ดให้
อืม
ยกเตาไว้กับบักลา
บักลา
เพราะว่าสุสายเฮียนเดี๋ยวว่าบ่เห็นมัน
คือบ่เห็น
ไปเบิ่งดู
คือว่าตัดเล่นเก
บอตัดมันงานมันโฮมดี
เอ้ เล่นเก
อืม บักมี่ไอ้ต้นบักมี่
แม่หยังนี่ต้นหยังนั่น
ต้นบักแควน
ฮะ
บักแควน
บักแคน
บักแควนปันทิมรถ
เต้
บักแควนกับบักฮุงเชียร์ออนไหน
บอกฮุกไว้ก่อนเนาะ
เชียร์เอาบักแควนเลยเอาบักฮุง
ฮะ
เชียร์เอาต้นบักแควนหรือว่าเอาต้นบักฮุง
เออได้เนี่ย
เอาบักฮุง
บักฮุงยังต้นเดียว
เออเอาบักฮุ
เออ
มีต้นเดียว
งดีกว่าบักแควนมาแซ่บไม่ไงวะ
เออ
เออเออ
อันนั้นมันต้นหยังต้นหยัง
บักแควน
แค่นติ
บักแควน
เออ
เด้
เขาใส่ลาบ
ใส่ลาบนะ
ใส่ลาบ
แต่ว่ามันเนี่ยกินไม่ได้ก็ตัดเข็มหมด
คนเมี่ยงพระเจ้า
อ่ะตัดทีมเลยบักฮุงบักฮุงนี่ตัดบ่
บ่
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 บักฮุงบ่ตัดพี่น้องบักฮุงก็ไปคือเก่า
ห่วงอ่ะ ตัดได้ยัง กินเสมอ
อืมกินซุมืออยู่
กินเสมอหุ่ง
บักแควนมากินจักเทื่อ
อาหารหลักเนาะไม่ไงเนาะบักฮง
ถ้าเพิ่นขึ้นเจิมเมียนไม่เดินขึ้นได้บ่
หุ่งกินเสมอตัว
ขึ้นไปนั่งเล่นเบื้องว่าไปนั่งเอาไปนั่งเล่นนั่งน้ำเทิงนี่
เออไปซ้ำกันก็ได้ขึ้นไปเจิม
นั่งบนเลย
ขึ้นไปชั้นบนนั่นแหละ
อันนี้อันนี้แม่นหยังเนี่ย
เออขึ้นไปเจิมให้ลูกให้หลานนี่
ไปเบิ้งขึ้นไปเบิ้งสิพาไป
สั้น สั้นระเบียงต้นไม้
ขึ้นมาทางนี้ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
ขั้นบันไดที่นั่งไป
อืม
ค่อยๆขึ้นไป
โอ้
เอาขึ้นไปสวรรค์เลย
เฮียนติเนี่ย
ฮะ
พอจะมีเห้าจับเป็นเจียงอยู่ดอกยาย
บ้านต้นไม้บ้านต้นไม้
บ้านต้นไม้ระเบียงระเบียงนั่งเล่น
อืมขึ้นไปเบิ้ง
อยู่
งามอยู่
เอาเบียร์บ่
เออ
เออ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  เออยัง
โอ้ย งามอยู่
น้องเนื้อโป้สะดอกมีน้องเนื้อซี่
เออ
น้องเนื้อโป้สะดอก
เย็นดีบ่
ปกติใส่ใส่ตอนนั้นมันห้อนเลยนะ
ใส่ทบดินตีนี่
เอาได้ได้พอดี
เอ้ย
มันผมบอกกรอบแต่น่ะมันจะไหม้
ถมดิน
อาจจะใส่น้อยไปก่อน
ก็บอกตัวแม่แล้ว
โอ้นั่นออกมันบ่คนเที่ยงกันนะ
ไอเด่นมาฟังนี่เร็วๆเปิดกำลังจะ บอกไอเดียนี่
นั่นไหน
โอ้ บ่หอยหลายๆนี่
ข้าวขวัญมันบักกอบไปข้าวขวัญ
กรอบกรอบนะกรอบผมเหมือนลำ
ครับ
จังเนียนจังล่ำ
ข้าวขวัญมันกินได้หมดเลยนะ
สานี่บ่หอยหลายๆเลยนี่บ่หอยจูบ
สะยายผันดิ
เออ หอยหลายๆตั้งแต่เจไม่ใหญ่เชื่อมั่น
มันสะยายผันดิ
เอาสายยายผันมันมันก็
ลูกกูนี่แหละ
ซ้ำ ตั้งแต่เจมันสายายอันใดก็ได้ปลาบักหอยไม่ใหญ่ไม่เอาเบิดนั่นน่ะเขาบ่มาหัวซ่าหยัง
เนาะ อืม อืม อืม
เออ
อายุเก้าสิบห้านะครับเนี่ย
หก หกเทียมเบิดอ่ะเนี่ยอันใดก็ได้
อืม
อืม
คู่สาก็ได้
เอาเอาป่ากินได้บ่
ฮะ
เอาป่าจักจักโตได้บ่
อืม
อืม มันเป็นป่าเฮาได้ไง
ปลา ตะกี้ไม่ใช่มา
กินกวางกินกวาง
สอนมาสามาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำลาบให้ยายทวดเดี๋ยวควางเดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายทวดสัมผัสบรรยากาศความสวยงามที่นี่ก่อน
กินนะ เออ อืม
ทางเธอมันก็ไปนั่งได้ดิ
ต่อต่อไม่ยึดยึดใต้ยึดสาเนี่ยหลายๆเลยบักหอยปังบักหอยจูบหลายๆเทียม
อืม อืมครับ เป็ดกระไรปลากระไร
เออ
อีปูอีปูอีปูกระไรหอยกระไร
อืม
ทางเธอก็ขึ้นไม่ได้เด้เดี๋ยวนี่ไงทางเธอนี่ขึ้น
แม่
อะไรละเหนื่อย
ได้เด้
แม่ตั้งแต่
แล้ว
แต่ข้างบนซื้อนี่ขึ้นได้นี่นี่
เป็น ไม่จะไม่ง่ายแหละเที่ยวขึ้นมา
หมดต้องขึ้นอยู่นั่นแหละอยู่พูดละอยู่พูดละให้เบิ้งว่ามันมาได้นี่
อันนี้แม่ง
มันมีมันมีบันไดขึ้นที่เดิมดิ
แม่งก่อนนะ
ยังรับสิกันบ่ไหวนะ
เดี๋ยวใส่
ข้างคืน อยากคืนไปบ่
ให้ไม่ได้นั่งหัน
บอบอนะฮะละ
บ่ นั่งอยู่หันละเขาบอกว่าห้างนี้ก็คืนได้
อันนี้
เต้
มีบันไดขึ้นบนบ้านอีก
เอ้ย
เต้
เขาสิโซ่
สีโซ่
<laughs> เขาสิโซ่ให้เบอร์
เอาสีโซ่
คือต้นไม้ที่หวันต้นนี้
<laughs> คือต้นไม้ทิศหวัน
เออเออ
ปลูกแห้งใส่ต้นไม้คือที่หวันต้นนี้
เวลามู ยายทวดบอกว่าลุงเด่นจะเหมือนกับ ผัวแก
เอาบัก
ตาแกพ่อใหญ่บุดีมีมูหลาย
บักเล่นจี้ไงบักเล่นจี้สองต้นพุ่นเต
มูมักกินเหล้ากินเบียร์มาหลายครับ
ต้นเดียว
นี่มันหยังเล่นหยังนี่
ต้นลิ้นจี่ลามันแตกออกสินะ
ลิ้นจีนล่ะ
เออมันแตก
นี่กับลิ้นจีคือกันต้นเดียวกันมันแยกออกมา
เต้
นั่งเล่นในเด้ออ่ะเดี๋ยวจะทำลาบเดี๋ยวจะเอาลาบให้ยายทวดได้ทานนะคือจะคั่วสุก เดี๋ยวเธอเธอไปช่วยผัดคั่วหมี่ด้วย เดี๋ยวมันจะไม่สุก
นั่งกินข้าวน้ำบอ
อืม มากินข้าวนี่เด้อมื้อนี้ อ่าโอเคนี่หมี่ต้องกรอบๆหอมๆอย่างนี้นะสีเหลืองอารามชามเลยครับ แล้วก็เอาน้ำซุปจากการต้มปลา นี่ทำซุปลาบเหนือก็น้ำซุปจากการต้มปลา ให้มันอย่าให้มันร้อนจัดแล้วก็
อะไรล่ะคะพี่ปา
พริกลาบโรงเรียนพริกลาบโรงเรียนใส่ไปเลย
จ้ะ
ใส่พริกลาบไปเลย
มาเลยมาเลย
เผ็ดเผ็ด มันจะได้พอดี นี่ น้ำซุปแล้วก็พริกลาบโรงเรียนใส่เข้าไปมันก็จะสีเข้มข้นอย่างนี้นะครับเติมเกลือแกงห้ามใส่น้ำปลานะ
แต่ก๊อกอยู่นี่
ใส่น้ำปลาในจบเลยนะใส่เกลือแกงเข้าไป
แต่ก๊อกวางอยู่นี่ไปช่อหาหนอกคนโอ้
ครับ
อันนี้นำมาไม่ได้
อ๋อ เนื้อปลากด อันนี้เหมาะอันนี้พี่น้อง
อู้ อย่างนี้เลยเหรอ
เหมาะสดๆเลย เนื้อสดๆแล้วก็ ใส่ไปกับน้ำเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเหนียวครับคนไปเรื่อยเอาจนแบบมันเข้าทุกอนู อ่ะเรียนเนี่ยคนไปเรื่อย
คนจนเหนียวเลยใช่ไหมคะ
จนมันเหนียวจนน้ำมันเหนียว แล้วเดี๋ยวเหนียวแล้วเห็นไหมเนี่ย
อืมก็จะเหนียวจังสีเลยเนาะ
มันต้องเอาเหนียวเดี๋ยวให้มันติดมันนี่มาเลยครับแต่มันมีเครื่องเทศสมุนไพรของทางเหนือครับพี่น้องมันก็จะ ยิ่ง เหนียวเหนียว นี่แหละเดี๋ยวชิมดู ก่อนที่เราจะปรุงใส่ผักใส่นี่ไปเราต้องก่อนจะใส่มีนะครับชิมดูก่อนว่า เนื้อมันรสชาติมันดีหรือยังก็ใส่ละ
บัลรับปากแล้วกัน
มีที่เราใส่นี่
นี่อ๋อไม่ใส่บดเหรอ
ก็มันอาจจะเยอะไปเดี๋ยว เราเอามีที่เรามีหอมๆไปนะครับใส่เข้าไป
อู้ดังกรุบๆเลยเนาะ หอมขึ้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวเจอผักไผ่หอมดวน ต้นหอมผักชีเข้าไปมีพริกทอดมีผักหลายๆอย่าง
เก็บไว้ก่อนเที่ยวตอนตอนไว้สี่ อ่าเพีย
มามา
สวัสดีค่ะชวัต
เพียสวัสดีครับสวัสดีครับ
มา
น้องมนเพีย
เสียวัดมาแล้ว
เอาเพียแล้ววัด มาแล้ววันนี้มากินลาบป่าเจ้า
เสียวัดนี่ วันนี้ไปไม่ไปวัดเหรอ
สวัสดีครับเจนะครับ
ไม่ไปวัดเหรอวันนี้
โอ้นี่ พูดกันนี่หรอ
วันนี้วันศีลนะเมื่อคืนเขาทำบาปเยอะ
แก๊งใครครับแก๊ง
เขาเอาเขาเอาสัตว์ป่ามาเยอะเกิน
ทำกับแก๊งใครครับ
นะ
<laughs> อยู่แกล้งด้วยกัน
ติ๊งเหรอ ติ๊ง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 
นี่วันนี้ลาบป่าสู้ลาบป่าสู้เสียวัด นี่ของเสียวัดก็ยังเหลืออยู่เนี่ยไอ้
เชิญเชิญข้างบนเลยค่ะเชิญเชิญนั่งข้างบนเลยเจ้า
มามาเชิญเปิดเปิดมา
ครับ
มาปลดเซียว
ไหน
แล้วก็โรยด้วยต้นหอม
ครับ
ค่ะ
ขาดกุ๊กเป็นคนเดียว
ผักไผ่หอมดวน
อ๋อคัดกู้คนเดียววันนี้กู้ผมมา
ผักไผ่หอมดวนเข้าไป
อ๋อขาดกุ๊กกุ๊กร่วม ร่วมทีมงาน
อู้เหนียวตุยตุยเลย
อุ้ย ลาบปลากด
ไอ้วันมาพูด
กิโลเดียวอย่ามาได้นักได้หวานเนี่ยไม่มีเลยเนาะ นี่
ขนาดกิโลปลอมนี่นะ
กิโลปลอมจะได้อะ มาถึงกิโลนะ
ครับ เข้ามาขำได้
เออ มันตอนหัดตอนแรกมันก็นักมันจะน้อยจะน้อยเรียนมันก็เริ่ม
มาฉลองไฟใหม่นะครับเนาะครับผมเนี่ยผมก็มียังว่า
เอา
เป็น
จะ
ลูกสี
กิโลครับ
มา
จิ้มพอ
ให้ลุงสีจิ้ม
ปัด
อย่างครับได้กวาง
ถ้าบาลาม
เจ้าของป่า
อันนี้เอาช้อนนี้
มาใจ
ล่า
ถ้าบาลามมาใจของลุงเด่นนะนี่นะครับ
ลองจิ้มมาก่อนอย่าพองอู้เดียวเดี๋ยว
จิ้มคนนะครับเนี่ย
นะ
กลัวว่าแอะอีกเลย
โอ้ปะโทษเขาต้อง
กวางไงหานี่
มั่นใจครับเพราะว่า
เอาพอกล้องเลยพอกล้องเลย
โอ้มั่นใจครับถ้า
ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ถ้าฝีมือลุงเด่นนี่มั่นใจ
รถมีกวางสูงหาถ้า
อืม
เก๊ก็จะเก๊ด้วยกันนะ
ถ้าไม่ได้กิน
ก็มันมีเนี่ยกวางสูงก็เนี่ย
ฝีมือลุงเด่นนี่เสียใจเอ้า
อะไร
พระเอกพระเอกช่องคนใหม่
มา
หาปลาเก่ง
อ๋อ
จะเก๊
เนี่ยการกระดู
ครับครับ
ยิ้มพอเหรอ
กับแกมหวาน
อืม
ทบบัวหน่อย
อ๋ออันนี้สมุนไพรเนาะ
สมุนไพร
อืม อืม
อันไหนยายเอาไหน
หมอขนาดเนาะ
เยี่ยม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 จริงจริงจริงเยี่ยมจริง
นี่วะ อ่ะ
อืม
อืม
เยี่ยมเลยครับอันนี้ทำไมมันทำม้อนหน่อยเนาะ
เออเอาให้หน่อยให้หน่อยเอาให้หน่อยก๊อกเหลืองๆนะเอาให้หน่อย
ครับครับครับ อืมเข้ากันหมด
เออ
เออเออเหมาะเหมาะเหมาะไปน้องเลย
เออครับครับครับ
มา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 เดี๋ยวห้องปีห้องน้องมากินข้าวกันห้องยายทวดกินด้วย
ก็ วันนี้เป็นวันอย่างครับโรงเรียนจังหวัดเขา เปิด
อ่าเปิดไฟวันแรกฉลองไฟใหม่วันนี้
อ๋อ
ไฟฟ้าเข้า
น้องไฟ
แล้วก็
ลองไฟลองไฟ
แล้วก็จื่อเดี๋ยวเขาสร้างในบ้านจื่อว่าอย่างก็
โอ้ ภูวิลล่าลุงเด่น
อ๋อคุณเวลาโรงเรียน
อาบน้ำกับอาบน้ำกับเป็ด
เออครับ
อ๋อวันนี้นะ
ครับ
เปิดไฟใหม่แล้วก็
เออเปิดไฟ
อันหมูปกติก็เกือบจะสำเร็จแล้วเนาะ
ครับครับ
อ่าไม่บักเกิน
สามวัน
สองมือ
สองวันนะนะ
นั่งก่อนนั่ง
สองมือ
อ่ะลุงเด่นจิ้มครับพี่น้องดูวันนี้
เดินคนนั่ง
ใส่ผักต้องใส่ผักไผ่นะครับมันจะมันจะมีกลิ่นของนี่ ชิมดู
นี่กำลังต่ออัพคลิปเจ้า
เดี๋ยวใส่หอมด้วนเข้าไป
ยังหวย
เอาละวันนี้
นะ
ได้ชิมฝีมือแล้วสุดยอดละ
ยังหวย ชายแต่ว่าลงเดียวเลย
อืม
บะหมี่ไหนเท่า
นั่งได้
อะไรเลยเลยเลยอย่าเออดีเจ้าขอบคุณลุงศรีเหมือน
ล้ำแท้ล้ำแท้ ขอบคุณลุง
คร
กันนะเจ
ศรีเด้อั
บครับครับ
้าที่เอาปลามาให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
กิน
ขอบคุณสำหรับป่าวันนี้
ครับครับ ครับครับครับวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าเอาปลามาสู้ให้กิน
อ่า การผู้จัดการอัน
อาเจ้าโอ้ผู้จัดการ
ตาสีจะไปก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณลุงศรีเหมือนเจ้าขอบคุณ
ผู้จัดการของลุงเด่น ผู้จัดการส่วน
มอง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 
ลุงศรีเหมือนกันเจ้า
ตัวว่ะ มีอันมีคนคนอยากเห็นว่าผู้จัดการอันเดี๋ยวผู้จัดการมันเป็นไผว่ะคนที่ใครถามอ่ะ ไผมาหุ้ยเนาะผู้จัดการนี่ก็เรื่องมันเนาะ
ผู้ ผู้จัดการทนตัว
ครับครับครับ
ไปละ
อันห้องคือลุงศรีได้ก่อน
ลูกสี่ห่อก็ห่อแรกป่าก็
ไม่เอาบ้านมันไม่อยู่
โอ้บ้านป่ามันป่ามาเลอะโอเคโอเคโอเค
โอ้บ้านเปิดมีอยู่ อันนี้คืออะไรลุงเด่น
ปิ้งปิ้ง ปิ้งแพะ
อื
ปิ้งแบ่
ม
ซี่โครงแบ่ แบ่ ไปเดี๋ยวมาชิมลาบเราดีกว่า อ่าดูอลังการงานสร้างนะวันนี้ลองชิมดู ลาบปลากดดิบเคยกินเนาะ
ยังยังครับ
ยังยัง
เออช่าง
ผมเคยกินได้
ยังยัง
ควันกันผมเคยกินมั้งก็
ผมเคยครับ
ครับยังครับ
แต่ว่ารอเข้ากำเนิดเข้ากำลังจะมา
อ๋อเป็นยังครับผม
จีมไปก่อนค่ะ
กินข้าวไปละ
กินได้เลยกินกวางนี่
เออกินกวาง
กินกวางกิน อันนี้จานมันโรงเรียนกันนี่พี่น้องเหรอ
แม่ครับ
นะ
วันนี้จานหมี
อีล่ำปลาเรือนี่
วันนี้มัน มันหมีครับ เดี๋ยวรอนี่ก่อนรอเวลาเต็มสู้
น่าจะมีอยู่นะ บ้านใหม่บ้าน
เป็นยังเป็นมันใหม่
บ้านสวนจัดงานพอพอจานช่างขวัญไปมาแล้ว
สมัยสงครามโลก
ได้
ได้หลายอย่าง
ช่างขวัญพยายามมาใส่ในหม้อนี่มันมางาม
อ่า
เพราะอันนี้มันล้ำนะเปิ้ล
อ่า
กวางทอด
คนจะได้ว่าต้องยีบแต่
มันจะได้มีให้กิน
อืม
อ่ะเนาะเสียวัดก็ช่างขวัญลองจิ้มลาบป่าลุงเด่นมาแล้วเจ้า
ครับ
หลับดิบเนี่ย
นี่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 ตัวตัวตัว
ว่า อืม
ตัวปู
ตัวผู้
ไม่เล่ายายทวดไปทรงอยู่
แกไปเอาข้าวน้ำ
กลัวจะ อ๋อเหรอ
ข้าวใหม่อ่ะชิมดู
อ่ะชิมชิมชิม
ครับครั้งแรกครับ
อ่ะปลาดิบอ่ะมันต้องทายโรงเรียนนักทายทายคนอื่นว่ารสชาติเป็นยังไงลองชิมบ่
อ่ะ
เมื่อใดบ่ได้ไปเลี้ยงควายในบ้านขึ้นดอยครับมาขึ้นแต่ไส้ไป
พูดตรงๆมันต้องไปจุ
อืม
โทษเราบ่หน่อยได้คิด
อู้ตรงๆ
อืม
เยอะเลย
ต้องจู้เออ
ล้ำล้ำต้องไปจุ
แล้วมันนุ่ม
ที่สิบห้าสิบตัว
มันนุ่มมันเด้มก็เหมือนลาบปลานั่นนะครับ
อืม
อืมเปิดร้านอาหารได้ก็เสียวัด
เปิดเลยครับ
นะลาบโรงเรียนนี้
เปิดเลย ทำร้านอาหารเลย
อันนี้ อย่าอย่าหวัดแต่สู้ได้เลยครับเปิดได้เปิดร้านได้สบายมากนะครับเนี่ยนะ
อืมเปิดได้เลย แม่น นี่หอมหอม
อ่าเดี๋ยว ใครอยากได้พริกลาบดีวัวนะไปซื้อได้ร้านได้นะครับร้านพรพิมลการค้าบ้านเหล่าเวียงเชียงรุ้งพรุ่งนี้จะไปส่ง
ค่ะ
เขาเขาพยายามจะมาดิวหลายรอบแล้วพอมาถึงก็เจอโรงเรียนเมากันนะ
ถ้าสาขาฟาง ถ้าถ้าสาขาฟางเอาฝากไว้ที่ผมได้
ก็เลย อืม
อืม
แต่ว่าถ้าอยากทางฝางทางแม่อายก็ติดต่อช่างขวัญไปซื้อดีวัวนะ
ครับ ครับ
ก็ติดต่อช่างขวัญได้
กินของพี่หลับก็ได้ครับให้มันเดินมา
อ่า ติดต่อยังไงอ่ะช่างขวัญเนี่ยต้องติดต่อใน Facebook เหรอ
เฟซบุ๊กก็ได้หรือว่าเบอร์โทรก็ได้ครับ
ค่ะ ทักไปที่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
สี่ศูนย์ศูนย์สามครับ
อยากได้ดีวัวขมขมโทรหาช่างขวัญเถอะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่เน้นให้โทรตีสามตีสามตีสี่ใช่ไหม
โอ้ยใช่ใช่อย่าอย่า
ฮะ
อย่าอย่า
ให้โทรกี่โมงกัน
อย่ากำลังจะนอนตีสามตีสี่
อ๋อ ให้โทรตีห้าถึงหกโมงเช้า
ทักไปเฟซบุ๊กก็ได้ช่างขวัญดาวเทียมจานดาวเทียมครับจะง่ายสุด
เจ้าค่ะ
เฟซบุ๊กช่างขวัญจานดาวเทียม
ครับทักไป
อยู่แม่อายอยู่ฝางอยู่ชัยปราการอยากกินดีวัว
ครับ
ติดต่อช่างขวัญไปอยู่เวียงเชียงรุ่งอยู่ในเมืองมาซื้อได้ที่ร้านพรพิมลการค้าบ้านเหล่าเวียงเชียงรุ้งร้านแม่มันร้านไอริสร้านป่าการร้านเจ๊เตียง
อืม
เราแวกเชียงรายติดต่อได้ครับหรือว่า
อำเภอเธอก็มี
ไม่รู้จะไม่รู้จะไม่รู้จะสั่งยังไงก็ติดต่อมาที่เพจลุงเด่นก็ได้ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวเพจตัวเดียวกับ
ได้ค่ะ
YouTube อ่าเพจเพจใน Facebook อ่ะครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวแต่ว่าถ้ามาซื้อด้านตรงนี้มันก็จะสะดวก
ครับ
แล้วแต่ติดแล้วแต่ว่าสะดวกทางไหนเนาะ
ค่ะ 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 ถ้าได้ว่ามาก็มาซื้ออ่าอาหารทะเล
เนี่ยคืออันนี้พูดจริงๆเป็นยังไง
ครับร้าน
ติดไม้ติดมือไปทำกับข้าวด้วยเลยก็ได
ครับ
อ่า
้
อันนี้พี่ทางโรงเรียนนะจะเอาไปฝากขายร้าน
ค่ะ
สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวไว้หน้าหน้าเคาน์เตอร์เลย
อืม นี่นะ
เอาอะไรเลย
ครับไว้หน้าเคาน์เตอร์ให้
โอ้โห
ขอบคุณเจ้า
ครับเดี๋ยว
แล้ว
ขอบคุณ
จะจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปรีวิวร้านพรพิมลการค้าเป็นยังไง
หลายๆค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเอาไว้ที่หน้าเคาน์เตอร์
จะ รีวิวว่าเอาวางหน้าเคาน์เตอร์แต่ก็
อ่า
เออจริงจริงไว้ไว้ไว้เพราะว่าว่าพวกผงผงปรุงรสเนี่ย
เออเออ
ครับ
จะจะถ้าถ้าตัวใบไม้ครับ
ต้องต้องมีเนาะ
อันนี้
ตัวใบไม้จะพยายามจะเอาโชว์เด่นเด่น
ไม่ได้ ไม่ได้ปรุงอะไรสักอย่างเลยไหม อืม
หรือบางครั้งก็คือน้องๆเขาแนะนำว่า
นี่ลองชิมนี่อันนี้อันนี้คั่วแล้วมั้งครับ
อันหลับหมู
สินค้ามีตัวใหม่เข้ามาให้กับลูกค้านะครับ
ค่ะ แต่พริกลาบจุกห้านยังบ่มีเตือนเจ้าเนาะหรือว่ามีอยู่
อ่า มีครับแต่ว่ามันเป็นแผงเนาะผมเขามันจะของผมจะไม่ได้แยกประเภทอยู่แผงนี่อย่างแต่ถ้าของเดนเนี่ยแกบ่ได้ติดแผงมันจะเป็นซองผมก็จะเอาไว้ตีหน้าเคาน์เตอร์
อ๋อ โอ้เจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับเดี๋ยวจะได้ให้เด็กๆอ่าแนะนำแนะนำลูกค้าครับ
เนี่ยไม่ต้องใส่อย่างเลยอ่ะใส่แต่เกลือกับผงนัว
อืม
ง่ามใส่น้ำปลาใช้ได้เลยเห็นไหม เดี๋ยวมาเจียวหมี่ให้มันหอมๆพอดีพอดี
อ่ะเดี๋ยวรอข้าวเหนียว
นะ
แล้วข้าวเหนียว
ไม่รอละนั่งกินเป็นยาพ่อยังไงก็ต้องตีหนึ่งตีสองเหมือนเดิมอยู่แล้ว
ฮะ
นะครับขอ
<laughs>
ยาวไหมยาวไปยังเดี๋ยวรอข้าวเหนียวก็ได้
ก็ยาวแล้วนะคะยาวแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ
ครับ
ก็ขอบคุณเสีย
ครับ
เสียว่า
วาดขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณช่างขวัญนะครับขอบคุณหลายๆเด้อไม่เที่ยว
ช่างขวัญเจ้า
ยินดีมาก
ที่มาแอ
หากัน
ครับยินดีมากยินดีมากครับยินดี
ลหากัน
วันนี้ฉลองไฟใหม่แล้วด้วย
มาก
ค่ะ
ม่วนซื่
จ้ะ
นน่ากินน้ำไอ้ชาพิษชาพิษ
อ่า
ชา
ชาพิษ
คร
พิษอยู่
ชาพิษ
ับ
ครับ
ไปแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟซีทุกๆท่านนะค
ครับ
บ๊ายบายครับสวัสดี
ะบ๊าย
บาย
ครับผม
บายค่
บายครับสวัสดีค
ครับ
ะ
รับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันเดิมมาแสบๆน้ำกันพี่น้อง